พี่หมีโพสต์บอกรักแพนเค้ก เขมนิจเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่คบหาดูใจกันมาอย่างยาวนานและแฟนๆนั้นก็ลุ้นที่จะรอฟังข่าวดีของทั้งคู่ซึ่งเผลอแป๊บๆคบหาดูใจกันมานานถึง10 ปีแล้วสำหรับคู่ของนางเอกชื่อดังแพนเค้ก เขมนิจ จามิกรและสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเตระมานนท์โดยล่าสุดฝ่ายชายได้เขียนข้อความหวานซึ้งในวาระโอกาสเรื่องราวดีๆทั้งนี้สารวัตรหมีได้โพสต์รูปคู่กับสาวแพนพร้อมระบุแคปชั่นว่า Happy 10th Anniversary จ้ะ Love เขมนิจขอโทษที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ขอโทษที่มุ่งทำในหลายๆเรื่องซึ่งสาวแพนก็ได้เข้ามาตอบว่า Love you too ค่ะเท่านั้นยังไม่พอพี่หมียังโพสต์รูปสาวแพนเค้กพร้อมเขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษที่มีความหมายกินใจว่า The Light of my day พร้อมกับแท็กอีโมจิรัวๆหวานสุดๆไปเลยคู่นี้แพนเค้กพี่หมีท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับความรักที่เดินทางมาถึง10 ปีของคู่นี้แถมยังแซวด้วยว่าถ้าจะหวานกันขนาดนี้ควรต้องแต่งงานได้แล้วล่ะเพราะทุกคนรออยู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก velynewsonline.com ขอบคุณค่ะ